สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่อง การทำสารจับใบแบบง่ายๆกันดูนะครับ เพราะว่า เวลาเราไปฉีดปุ๋ยนะครับ ถ้ามันไม่มีสารจับใบเนี่ยประสิทธิภาพในการ ดูดซึมปุ๋ยของพืชเนี่ยมันจะไม่ดีพอนะครับ เพราะนั้นการพ่นปุ๋ยทุกเราต้องผสมสารจับใบไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันไปเกาะยึดกับใบได้นานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราใช้อะไรบ้าง ผมก็จะใช้อันดับแรกก็คือ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่รู้ไปเอาที่ผ่านการใช้งาน มันก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร สองผมจะใช้ น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานธรรมดาเนี่ยครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนสงสัยว่าเอ๊ะน้ำยาล้างจานนี่มันจะเป็น สารเคมีหรือเปล่า แต่ขอบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไปแล้วนะครับ มันจะ จางหายไปเองนะครับ สารเคมีที่อยู่ในนี้เหมือนกับเราล้างจานใบหนึ่งนะครับ ถ้าเราล้างสะอาดแล้วมันก็ไม่ตกค้างนะครับ เพราะว่า ความจำเป็นในการใช้สารจับใบเนี่ยมันจะมี ประโยชน์ในการบำรุงพืชมากๆนะครับ ในอัตราส่วนที่ผมจะใช้นะครับ คือผมจะใช้น้ำมันพืช1ส่วนนะครับ กับ น้ำยาล้างจาน1ส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับวิธีทำนะครับ ก่อนอื่นเราก็หาแก้วมาตวงนะครับ ผมจะใช้ ปริมาณ1ต่อ1นะครับ เสร็จแล้วเราก็หาโหลที่จะผสมกันนะครับ มา เทใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ น้ำยาล้างจานนะครับ ตวงไปครับ เดี๋ยวเราเทตวง เอาปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ
หัว
ไม่ใช่เดี๋ยวดิ
มันหกเห็นไหมคะ
เมื่อเท่ากันแล้วเราก็เทผสมลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หาอะไรมาคนสักหน่อย ให้มันเข้ากันนะครับ พอมันผสมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีขาว ข้นๆหน่อยนะครับ คนให้ จนกว่าจะเข้ากันนะครับ เราทำแบบนี้ก็เป็นการประหยัดนะครับ เพราะถ้าเราไปซื้อ ตามบริษัทห้างร้านมันจะแพงมากๆเลย เนี่ยมันก็เป็นการลดรายจ่าย นี่ทำขนาดนี้ก็ใช้ได้นานครับ เมื่อคนได้ที่แล้วนะครับ เราก็หา ขวดมาบรรจุไว้นะครับ อัตราการใช้นะครับ ผมจะใช้ 10-15 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ เราจะฉีด เราจะผสมกับปุ๋ยที่พ่นทุกครั้งนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ
หนูก็ว่างั้น
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ
แต่หนูว่าเหนื่อยแต่สนุกนะเพราะว่าแบบ
และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับขอความกรุณา
ได้เพื่อนรู้ได้แบบเออรู้เพื่อนๆคุยรู้จักเพื่อนๆเยอะดีหนูว่า
เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์
มันก็แบบเหนื่อยแต่ก็เออสนุกดีนะหนูว่า
กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
จิตสมาเออรู้ใจกำลังแบบ
สวัสดีครับ